นี่คือคลิปอนิเมชันที่โคตรแปลกมากที่สุดใน YouTube และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่าคลิปนี้ควรโดนแบนหรือเปล่า และคลิปนี้นะครับทุกคนได้ยอดวิวไปกว่า 300 ไม่ใช่ 300 34 ล้านภายใน 1 ปี ซึ่งมันโคตรเยอะมาก ซึ่งมันเป็นไปได้ไงผมก็ไม่มั่นใจนะงั้น เรามาเริ่มคลิปกันเลยครับ อ๋อแล้วมันบินไปไหนอะโอ้ มีทอร์นาโดเหรอ ไม่ใช่แล้วทุกคน อันนี้มันที่ดูดฝุ่นนี่ ทำไมที่ดูดฝุ่นถึง ใหญ่ขนาดนี้ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอเลี่ยนอะไรบางอย่างแบบตัวใหญ่ เดี๋ยวนะ ทุกคนอันนี้มันคนเล่นคนทำความสะอาด ไอ้ที่เหยียบพื้นที่ของเล่นเด็กอะทุกคน แล้วที่เหยียบพื้นคือแบบมันจะทำลายทุกสิ่งเลยเหรอ เพื่อนหนีก่อน แล้วทุกคนดูนี่ดิมันโคตรใหญ่เลย ที่ดูดฝุ่นอะไรใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็น ผมจะเห็นได้ไง มันใหญ่มากเลยนะ ดูเหมือนตอนนี้เขาจะต้องวิ่งหนีจากเครื่องดูดฝุ่นอันใหญ่ที่พร้อมที่จะทำลายเมืองทุกครั้ง ที่มันได้ถู ทุกคนดูดิ แต่ ชายคนนี้ดูชิลมากเลยเนาะ แล้วดูพี่แกวิ่งดิ ไม่ชิลเลย ไม่นะ ผมว่าตายแน่นอน ไม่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  ผมโดนดูดแน่ เอ๊ะ ทำไมมันหยุดไปอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันมีต้นเศษต้นไม้ติดอ๋อ โชคดีไปนะ ไม่งั้น ตากล้องเราตายแน่นอน ไม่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  มาอีกรอบแล้วเหรอ นี่ไงเปิดเครื่องได้แล้ว รีบหนีแล้ว ผมว่าแย่แน่นอนถ้าไม่รีบหนีอ่ะ เพื่อน ไม่ไม่ไม่ โดนดูดแล้วทุกคน อันนี้อาจจะเป็นจุดจบเลยก็ได้ เขาจะดูดแล้วดูดบ้านไปแบบแตกแตกแตกแบบแตกเลย อะไรอ่ะ กา อันนี้คือต้มน้ำอยู่หรอ อ๋อ น่าจะทำชาอยู่แน่เลย ผมก็นึกว่าจะจบแค่นี้แล้วแหละ โหมันแบบไกลมากเลยอะ ถ้าเป็นผมผมหนีแล้วผมไม่มี เวลามานั่งดูหรอก เป็นทุกคนอยู่สถานการณ์นี้จะทำยังไงอะ เป็นผมผมวิ่งอะ ผมไม่อยู่ <laughs> แล้วนี่อยู่เหมือนอยู่ในเมืองอะไรสักเมืองหนึ่งอะไรเนี่ย Vacuum Pack Pack โฆษณาที่ดูดฝุ่นเหรอ อ๋อ นี่ไงที่ดูดฝุ่นอันที่ดีกว่า ส่วนอันนี้คืออันที่ อันรุ่นเก่าทุกคน เฮ้ยเพื่อน มีคนนอนอยู่ ช่วยก่อนไหม ทุบเร็ว ผมว่า นี่ไงเป็นรูเลย เป็นรูเลย อือหือ ทุบอีก มันจะใช้ได้ไหมอะทุกคน ผมว่ามันใช้ไม่ได้แล้วแน่เลยทุกคนดูดิ โอ้ my god ช็อตตัวเองด้วย ทุกคนครับ ฮะ แค่พริบตาเดียว แค่พริบตาเดียวมันก็ซ่อมเสร็จแล้วเจ้าตัวร้ายตัวโคตรใหญ่แต่ยังมาทำร้ายตัวเล็กขนาดนี้ ไม่นะ ไม่นะมันเริ่มแล้วนายหยุดได้ไหมผมว่ามันหยุดไม่ได้แล้วอะใช่ไหม อ๋อ ทุกคนมันสูงมากเลยนะ ทุกคนกลัวความสูงไหมถ้าแบบสูงแบบ โอ้โหถ้าให้ไต่แบบนี้ผมไม่ไต่อะมันน่ากลัวมากเลยนะ แล้วเมื่อไหร่พี่แกจะทุบเนี่ย ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกคนคิดว่าเขาจะรอดไหมอ่ะ ผมก็หวังว่าเขาจะรอดนะสูงขนาดนี้แล้วอ่ะ แล้วก็ต้องช่วยผู้คนอีก เฮ้อ อย่าบอกนะแผนนี้ได้ผลน่ะ มันเริ่มทุบแล้วไง ไม่นะอย่าล่วง ถ้าล่วงคือ ตายอย่างแน่นอน อย่าล่วงเถอะเกาะไว้เกาะไว้แน่นๆ แล้วทุกคนดูไม้ดิโคตรแข็งแรงอ่ะ เฮ้ยโอ้โห What เป็นไปได้ไง เฮ้ยทำไมมันฉีกอย่างนั้นได้เลยอ่ะ ตกมาจากที่สูงไม่เป็นไรด้วย และสุดท้ายเครื่องดูดฝุ่นอันเก่าอันนี้ ก็ได้พังครับโอ้โห ดำปีๆเลยทั้งห้อง อ้าวไม่นะ ทิ้งเลย โอ้โห นี่ซื้อเป็น 5-6 อันเลยเหรอ เฮ้ย เสื้อรุ่นใหม่ โอ้ อ๋อทำแบบออโต้ด้วย ผมว่าอันนี้อันตรายกว่าอันแรกแน่เลย คือมันโคตรแรงแน่เลยอ่ะแล้วมันดูดเองด้วยประเด็นอ่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋ง ผมอยากมีเลยอันนี้ มันน่าจะแบบไม่น่าแพงหรือเปล่าไม่รู้ดิแต่มันดูโอ้โหมันก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะ ไม่ มันเหมือน UFO เลย ไม่นะ โหดูแบบโคตรดีอะ แต่ว่า คนที่ไม่ดีก็คือคนที่อยู่ข้างล่างโลกนี้ เอ้าอะไรอะ เข้าไปในนั้นแล้วเหรอ โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปแรกนะยังไม่จบนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแบบคลิป โฆษณาเครื่องดูดฝุ่นนะมันน่าจะเป็นแบบโฆษณาแหละครับทุกคนแล้วทุกคนดูดิโคตรเจ๋งอ่ะเราต้องหามาซื้อแล้วแหละใช่ไหมอ๋อแล้วก็ถ้าแบบดูดเสร็จแล้วมันก็จะแบบมาต่อกับไอ้เครื่องเนี้ยแล้วเศษที่เหลือมันก็จะเข้าไปข้างในถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยงั้นเราไปคลิปอันต่อไปดีกว่าและอันต่อไปก็คืออะไรเนี่ย น้ำเหรอ น้ำ อู้ ทำไมน้ำมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย และก่อนอื่นครับทุกคนคลิปนี้มียอดวิว218ล้านมันเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย ชมเมืองฟอนเทนเกนชินอิมแพคเหรอ น่าจะใช่นะครับทุกคนโอ้ บอลลูน เอาแล้วบอลลูนใครปามาเนี่ยอ๋อ เฮ้ยระวังหน่อยเพื่อน แล้วใครปาเนี่ยอย่าเล่นอะไรมั่วๆแบบนี้ อ๋อ เดี๋ยว ผมมองไม่ผิดใช่ไหมไม้ แล้วทำไมมันขยับได้แบบนั้นน่ะ อ๋อ อุดออุดอ มันน่าจะเป็นภาษา ไม้ตะพดไม่ใช่ละน่าจะเป็นไม้อะไรบางอย่าง แล้วอย่าบอกนะว่าจะโยนน่ะ ไม่นะนายก็เห็นแล้วว่ามันจะโดนคนน่ะ แล้วทำไมยังทำอีก เฮ้ยอีกรอบเหรอ มันก็สนุกแหละให้ผมลองได้ไหม เออกินทำไมเนี่ย เอออะไร เกิดอะไรขึ้น มันทำให้ใหญ่ได้ มันทำให้ใหญ่ได้ อย่าบอกนะว่า ลูกใหญ่ขนาดนี้จะปาออกไปนอกถนนน่ะ ผมว่ามันไม่ได้นะมันอันตรายมากเลย โหโคตรใหญ่เลยทุกคน แล้วทุกคนคิดดูว่าถ้ามันดึงออกไปข้างนอกแล้ว มันโยนออกไปแล้วตูม ทำไมน้ำมันออกมาเยอะขนาดนี้ <laughs> แล้วการระเบิดของน้ำมันเหมือนแบบนิวเคลียร์ระเบิดนะทุกคน เออ แย่ละมันกินแบงค์หมดละ ตากล้องนายกินเยอะไปหรือเปล่า โอ้ my gosh โหโคตรใหญ่อะ ทุกคนเคยเห็นลูกโป่งอะไรใหญ่ขนาดนี้ไหมเนี่ย ผมไม่เคยเห็นนะ มันโคตรใหญ่แล้วก็ ถ้าน้ำมันเต็มมันจะขนาดไหนอะ เอาโอดา โอดา หวัดดีโอดาโอ้ แย่แล้วครับทุกคน แย่แล้ว ไม่นะ มันแย่แล้วอ่ะ มันหยุดไม่ได้ เมื่อกี้พยายามจับอะไรอยู่อ่ะน่าจะเป็นมีดหรือเปล่า เฮ้ยไม่ อูดาอูดา หยุดมันแหลมอยู่ได้อยู่เพื่อน หยุดมัน มันไม่เป็นไรด้วยซ้ำ ผมว่ามันแย่แล้วครับ มันแย่แน่ๆผมว่ามันไม่หยุดแน่ ผมว่ามันจะใหญ่เท่าเมืองเท่าบ้าน โอ้ไม่นะ มันเลยบ้านไปแล้วด้วยซ้ำตอนนี้ เฮ้ยนั่นมันจักรยานผม จักรยานผม อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย ทุกคน มันเริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว รีบปั่นเร็ว รีบปั่น แย่แล้วครับ โอ้โห ต้องรีบเลยอ่ะ มันจะใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ทำไมพี่แกใส่ชุดเหมือนไอ้สตีฟคนนักแสดงสตีฟเลย โอ้ไม่นะ เป็นทุกคนแบบอยู่ดีๆ เดินอยู่ดีๆ อย่างเงี้ย แล้วก็เจอลูกโป่งยักษ์แบบเนี้ยจะทำยังไง โอ้ไม่นะ <laughs> ผมต้องหนีอ่ะ ไม่หนีไม่ได้ โอ้ยหยุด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 โอ้อันตรายมากเลยตอนนี้ โอ้โหเฮ้ย รถชน ไม่นะ ทุกคนครับ มันใหญ่มากๆ แล้วดูเหมือนมันจะแตกออกมาได้ทุกเมื่อเลย มันจะแตกออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ย สวัสดีนก ครับนายทำอะไรอ่ะ ทั้งเมืองถูกจมด้วยน้ำอันแสนใหญ่ กลายเป็นเมืองน้ำไปแล้วครับทุกคน ผมว่าไม่รอดอย่างแน่นอน เฮ้ย จริงมันเป็นเมืองน้ำไปแล้ว เฮ้ย กาแฟ แล้วทุกคนเห็นไหมมันมีปลาด้วย เอ้ย อันนี้ไพมอนหรือเปล่า ทุกคนรู้จักไพมอนไหม มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะทุกคนแบบเห็นด้วยกับผมไหม แล้วตอนนี้ฮึบ หายใจได้แล้ว แต่ว่าทุกเมืองกลายเป็นน้ำแล้ว มันคล้ายๆเรื่อง Last Day Before Tomorrow อะไรนั่นนะทุกคนเคยดูไหม เรื่องนั้นน่ะ ทุกคนลองไปดูได้มันก็สนุกอยู่เหมือนกัน โอ้ไม่นะทุกคน มันจะชนแล้วฮึบเกิดอะไรขึ้น อ้าวเป็นแค่ความฝันเหรอ อุดา อุดาอุดาตื่นมาก่อน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุดา มันแค่ความฝันเหรอ
Big thanks to Genshin Impact for sponsoring this video.
อ๋อ โอเค น่าจะเป็นแค่ความฝันนะ โอเค ความฝันเสร็จแล้วเรามาดูนี้ต่อ เฮ้ย ทำไมมันเร็วขนาดนี้เนี่ย Speed Challenge โอ้จักรยานโหมันเหมือนมอไซค์จักรยานรวมกันเลยอ่ะ มันเหมือนจักรยานไฟฟ้า เฮ้ย ปั่นได้ด้วย แล้วก็อย่าบอกนะว่า ถ้าบิดคันเร่งอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่บิดเหรอ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โคตรเจ๋งอ่ะ ผมอยากมีเลย โอ้ อะไรน่ะ The Flash เหรอ โอ้99โคตรเร็ว เฮ้ยอะไรอ่ะนี่นายจะทำอะไรน่ะ จรวดเหรอ ติดไปแบบนี้เลยนะ ผมว่าถ้าจุดก็คือแบบโคตรเร็วแน่เลยอ่ะ ฮ่อฮ่อฮ่อ นี่นายจะทำจริงเหรอ โอ้ไม่นะทุกคน โอ้ไม่นะทุกคน ไม่นะเพราะว่ามันโคตรเร็วเนี่ยโอ้ โอ้ my god โอ้พระเจ้าพระเจ้า ทุกคนมันเร็วมาก มันเร็วเกินไปเร็ว164แต่ยังไม่ถึง99นะ มันยังแบบดูอ่อนไป โอ้โห99นี่นายเป็นใครเนี่ย ผมว่ามันไม่ work แล้วอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ แสงแดด วันอะไรอ่ะ Thursday อ๋อสามารถปิดวันนี้ได้ จริงปะเนี่ย แล้วก็ ติดสายฟ้า ผมว่าใช่แน่นอน นี่นายจะทำอะไรเนี่ยมันติดสายฟ้าแล้วนะ เอาจะจับสายฟ้า คือมันอะไรกันครับเนี่ยเราสามารถจับสายฟ้า แบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอเคมันแปลกหน่อยนะแต่ว่ามันก็โอเคแหละ โอเค นายอยู่ ในแก้วไปเถอะ ใส่พลังงานให้ รถจักรยานของเรา แล้วก็บวกกับจรวดนี่อีกทุกคนคิดว่ามันจะบวกแค่ไหนอ่ะความเร็วสายฟ้าอีก อู้หู ไม่นะทุกคนมันจะโคตรเร็วแบบโคตรเร็วโคตรโคตรเร็วแน่เลยนี่ไง กลายเป็นสายฟ้าเร็ว กลายเป็นสายฟ้าสีฟ้า481แล้วชายสีม่วงนั่นคือใครอะสปีดสีม่วงนี่ไง โคตรเร็ว เป็นไปไม่ได้นะโอ้โห นี่นาย ช้าไปแล้วนะเรายอมไม่ได้ ได้แค่400เองอะตอนเนี้ย สายฟ้ายังไม่พอเหรอ อันตราย Area 51 Area 51เหรอ ทำไมชื่อคุ้นๆเนี่ย ตำรวจ เฮ้ยจ้าจ้าโอ้โห skill อย่างตึงอ่ะทุกคน skill stealth แล้วตอนนี้เขาจะเข้าไปใน Area 51 เพื่อที่จะ เอากระแสพลังงานใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นพลังงานกระแสไฟที่แบบ ถูกขโมยแล้วมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบโคตรหายากอ่ะ มันก็เลยแบบป้องกันไว้หนาแน่น ใส่ตรงไหนดีนะเฮ้ย เอามันใส่ให้เอง อย่างนี้ก็ได้เหรอ น่าจะได้แหละทุกคน แล้วก็ ใส่พลังก้อนหิน พลังสายฟ้า พลังจรวด ทุกคนคิดว่าถึง 99 ไหม หรือว่ามันจะมีต่อ ผมขอให้ถึงเถอะ ไม่งั้นพี่แกถูกอันตรายแบบมันอันตรายมากแน่ถ้ามันเร็วเกินอ่ะ เห็นอะไรทุกอย่าง slow motion อู้ ผมคิดว่าเร็วอย่างแน่นอน โอ้ my god อู้หูเร็ว เร็วมาก เร็วมาก มองอะไรไม่เห็นแล้ว อ๋อ เห็นอดีต เห็นตัวเอง เห็นตัวเองในตอนนั้น แสดงว่าทุกๆอย่าง ถูกข้ามเวลามา อันนี้คือแบบเร็วเกินเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะหยุดได้เนี่ย ทุกคนมันแย่แล้ว เฮ้ย เบรกเร็ว โอ้ย โอ้ เจ็บไหมเพื่อน เฮ้ย หยุดเถอะ เพื่อน อันนี้มันฉากเริ่มต้นเลยนี่ เดี๋ยวนะ หยุดก่อน ทุกคนผมงงไปหมดแล้ว งั้นเราไปดูฉากแรกไหม ฉากแรกนี่ไงฉากแรก ทุกคนเห็นคนไหม เราไม่เห็นนะ แปลกๆ และตอนนี้เรามาถึงคลิปอันสุดท้ายแล้วครับทุกคน คลิปที่เกี่ยวกับการส่งอาหารเหรอ ใช่ การส่งอาหาร เฮ้ย พายน่ากินมากเลยอะ ถ้าใส่สับปะรดด้วยคือแบบ perfect ผมชอบนะ ที่แบบเป็นแพนเค้กสับปะรด ทำไมรถขยับตามอย่างนั้นน่ะ อะไรวะเนี่ย ผมดูอะไรอยู่ <laughs> เฮ้ย แรคคูน เอาอยากกินนะ ฉันจะต้องไปส่งให้ได้ แล้ววิธีส่งก็คือ ต้องวิ่งไปอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว คือมันไกลมากเลยนะ 3 กิโลเนี่ย เฮ้ย หรือว่า 30 กิโล 3,000 ไมล์นี่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าทุกคนรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะ 3,000 ไมล์ มันคือ 3 กิโลหรือว่า อ๋อ น่า 3 กิโลแหละ มันไม่น่าแบบให้เดิน 30 กิโลหรอก มั้ง ไม่รู้ไม่แน่ใจ แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย มันเหมือนป่าในเรื่องเบนเทนอ่ะ ที่เบนเทนเผาไฟด้วยไอ้นั่นอ่ะ แมงมุม อิว ทุกคนต้องการแพนเค้กนี้ ไม่นะ มันบินไปแล้ว ใช่ ในป่าเลย แต่ขอให้อย่าล่วงนะ โอ้ ทุกคนครับมันน่ากินมากจริงบิ๊กฟุตเหรอ อะไรเนี่ยหมีหรือบิ๊กฟุตเนี่ย โอ้โหมันน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ หนีเร็ว เฮ้ย ดาบ กับไม้ดาบก็ชนะสิ ไม้ชนะเฉยเลย เฮ้ยหายไปแล้ว เอ้าแล้วอิวมันตกไปแล้วอะทุกคนมันยังกินได้ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรนายจะต้องไปส่งให้ทันนะ ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนก็ตาม ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมีทะเลด้วยอ่ะ มันทิศทางไหนวะเนี่ยตรง ตรงน้ำ เป็นอควาแมนมะเนี่ย <laughs> โอ้โห ผมคิดไว้ไม่ผิดเลยน่าจะแบบ30กิโลแหละ 3,000 ไมล์อ่ะ เพื่อนนายก็ลงทุนเกินแบบ ไปส่งเลยเหรอ โอ้ my god เจอฉลามอีก โอ้ยผมไม่ชอบเลยฉากนี้ผมเป็นโรคที่แบบ โอ้โหมันน่ากลัวนะใต้น้ำอ่ะ คือมันน่ากลัว ผมเห็นอะไรแนวนี้ปุ๊บ ทุกคนเป็นไหมคือเราไม่รู้ไงว่าข้างล่างมันลึกแค่ไหนอ่ะ โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ฉลามนี่แน่เอาคืนมานะ น่าจะเป็นพาย แพนเค้กที่แบบ น่าจะเป็นของปลอมแน่เลย <laughs> มันโดนอะไรมันก็ไม่เป็นไรเลย นั่นไงจุดหมาย ใช่แล้วข้างหน้านี่คือเป้าหมายของเรา เอาแล้วมีอะไรปูกัดอยู่เนี่ย นี่นายอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ โอ้นี่ไงคุณสั่งหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า <gasps> ส่งแล้วในที่สุด <laughs> ทิปโอ้ แสดงว่าใส่ทิปเยอะๆเลยได้สิ กดรัวๆเลยเพื่อน1 ล้าน ใส่ทิปให้ตัวเอง1 ล้าน
Hey guys, thanks to Genshin Impact and McDonald's for sponsoring.
มันก็ไม่ได้แย่นะ <laughs> ได้1 ล้านเพื่อการประจนภัยเสี่ยงชีวิตโอเคทุกคนชอบคลิปนี้ไหมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพราะว่าช่องนี้อาจจะกลายเป็นช่อง React เลยก็ได้นะงั้น ไป